ธรรมบรรยายสอง สุขสวัสดิ์พัฒนามงคล จงบังเกิดมี แก่ เอฟ ซี และญาติโยม ในพุทธศาสนานี้ พุทธศาสนิกชนนี้ วันนี้ อาตมาภาพ สมบูรณ์ชะแนล จะมาสาสมาบรรยาย ธรรมสุภาษิต ให้ เอฟ ซี และญาติโยมทั้งหลาย ได้ฟัง ได้เข้าใจ วันนี้ จะมาบรรยายธรรม ในแก่บุคคล บุคคลที่ อยู่ที่คิดดีหรือไม่คิดไม่ดี บุคคลนี้มันมีหลายจำพวก วันนี้ อาตมาจะภาพ จะพูดเรื่องบุคคลที่ ไม่เปิดใจ และไม่เปิดหู ฟัง สุภาษิตที่ว่านี่เหมือนกับว่าแก้ว แก้วที่คว่ำอยู่ ท่ามกลางสายฝน หรือพายุฝนพายุฝน ไม่มีทาง ที่น้ำจะเต็มแก้วได้ฉันใด บุคคลเหมือนกับแก้ว บุคคลที่เหมือนกับแก้วคว่ำอยู่นี่ ไม่ดี เหมือนกับแก้วที่คว่ำอยู่กลางสายฝนเนี่ย บุคคลพวกนี้ ถึงว่าฝนจะตกลงมากระหน่ำลงมาแรงเท่าไหร่ มันก็ไม่อาจจะเต็ม จะรับน้ำเอาเต็มได้ เพราะว่า มันคว่ำอยู่ บุคคลก็เหมือนกัน ถ้าไม่เปิดใจ รับฟัง อะไร แม้แต่อยู่ท่ามกลางของพวกนักปราชญ์ ก็ไม่รู้อะไร มนุษย์คนเราเพราะต่อให้อยู่ท่ามกลาง ของหมู่นักปราชญ์แล้ว ถ้าไม่เปิดใจเรียนรู้แล้ว ก็คงไม่รู้ไม่เห็นอะไร เหมือนกับ แก้วที่คว่ำอยู่ กลางสายฝนฉะนั้น บุคคลผู้ใด นักอยู่ในท่ามกลางของนักปราชญ์ ก็ดี ไม่เปิดใจ รับรู้รับฟัง ในคำพูดของพวกนักปราชญ์และคำสั่งสอนของ ท่านผู้รู้ บุคคลผู้นั้น ก็เหมือน ไม่มีหูและไม่มีตา ไม่รับรู้ไม่เปิดใจ กับสิ่งแวดล้อมและความรู้และความ ปึกไม่ได้ความไม่ สนใจอย่างไร อยู่แบบ ไม่รู้เหนือรู้ใต้ อยู่แบบแก้วที่คว่ำอยู่ฉะนั้น แก้ว ที่คว่ำอยู่ในกลางของสายฝนนั่นนะ แม้ฝนจะตกลงมาถึงขนาดไหนเพียงใด ถ้าไม่ เปิดขึ้นมาหรือถ้าไม่หงาย ขึ้นมาอยู่แล้วก็ไม่อาจสามารถรับ เอาน้ำฝน ที่ตกลงมานั่นได้ กับบุคคลก็เหมือนกันล่ะ แม้เขาจะพูดเขาจะคุยเขาจะสอนเรื่องอะไรทำไมธรรมะธรรมโม หรือเรื่องอะไรอะไร ถ้าเขาไม่เปิดใจ ออกมารับรู้ไม่เปิดหูไม่เปิดตาออกมารับรู้ในสิ่งนั้นๆมันก็ยังเป็นคนไม่ดี ยังปึกหนาสาโหด ยังเป็นกระพี้ ยังเป็นเปลือกไม้ อยู่เช่นนั้นล่ะ คนเรา ถ้าจะดี ต้องเปิดใจรับรู้ทุกสิ่งอย่าง แม้มันจะดีหรือจะชั่ว ก็ต้องเปิดใจรับฟังรับรู้ ว่า เป็นอย่างไรเมื่อรู้แล้วฟังแล้วเอามา ใส่ใจใคร่คิดตึตองติตอง ดูว่าสิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควรสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีที่เขาพูดมานั่น ถ้าสิ่งไหนมันดี ก็เก็บเอาไว้ ประพฤติตาม ถ้าสิ่งใด มันไม่ดีและก็ปล่อยให้ล่วงเลยหายไปอย่าเอามาใส่ใจตัวเอง อย่ามาคิดอย่าเอามาใคร่ครวญ ขอให้ท่านจงเข้าใจพิจารณาในบท สุภาษิตข้อนี้ ไม่เคยมีใครบรรลุธรรม ด้วยการอยู่ไป กินไปนอนไป วันๆโดยไม่มีการฝึกจิตใจ หรือทรมานใจของตัวเอง ให้อยู่ในการปฏิบัติประพฤติ วัดของตัวเอง บุคคล ผู้ใดหรือพระภิกษุสงฆ์ผู้ใดก็เหมือนกันละ จะอยู่ไป นอนไปกินไป ไม่ประพฤติธรรมเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาแล้ว มันก็ไม่อาจจะบรรลุและก็ไม่อาจจะรู้ธรรม เพราะว่าเราไม่เข้าใจประพฤติวัดปฏิบัติ เรามีแต่กินแต่นอน จะนั่งจะเดิน อยู่อย่างนั้น ถ้าเราหมั่นฝึกฝนศึกษาตนเอง ให้เข้าไปอยู่ในระบอบของธรรมะ ของ พุทธบัญญัติเอาไว้ การประพฤติวัดการปฏิบัติ เราควรจะเข้าใจในการปฏิบัติ ปฏิบัติ มันมีหลายแบบมีหลายอย่างมีหลายปฏิบัติ ปฏิบัติ อามิสปฏิบัติก็มีปฏิบัติ บูชาก็มีบูชา ที่ปฏิบัติบูชานั้นพระพุทธองค์ที่ท่านชอบ เพียงอามิสบูชาพระพุทธองค์ไม่ชอบอะไรหรอก ชอบการปฏิบัติบูชาเพื่อจะได้นำให้เราไปถึงจุด สุดยอด จุดมุ่งหมายปลายทางของเราคือนิพพานในการปฏิบัติบูชา ปฏิบัติบูชานั่นดีพระพุทธองค์ส่งเสริมให้พวก สาวกของพระพุทธองค์กระทำตาม อามิสบูชา ก็ดีเหมือนกันพระพุทธองค์ก็ยกย่องเหมือนกันแต่ไปไม่ถึงสุดยอดถึงพระนิพพาน ถึงแค่สวรรค์ นางก็ได้กลับขึ้นมาเป็นมนุษย์อีกนี่คือเป็นอมิตรบูชา อมิตรบูชานั่นคือให้ข้าวปลาสิ่งของต่างๆนานา ให้ทานด้วยผ้าผ่อน ดอกไม้บูชาข้าวน้ำข้ามปลา คือเอาไป บูชานั่นเป็นอมิตรบูชาไปถวายแก่ท่านนี่เป็นอมิตรบูชา การปฏิบัติบูชานี่เกินไปทำสมาธิปฏิบัติ เดินจงกรม สำรวมจิตกายวาจาใจให้เราตั้งมั่นอยู่ในธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่พระองค์ได้บัญญัติเอาไว้ พระองค์สั่งสอนให้เรามีการปฏิบัติ พระอรหันต์นี้ ถ้า พวกเรา ยังปฏิบัติอยู่ ก็ไม่พ้นจะเป็นพระอรหันต์ไปได้ เพราะ ตราบใดยังมีการปฏิบัติ ตราบนั้นยังมีพระอรหันต์ขึ้นมาได้ ไม่ใช่ว่าไม่มีพระพุทธเจ้าสั่งสอนแล้วจะไม่มีพระอรหันต์ อยู่กับการปฏิบัติพระพุทธองค์แนะนำให้เราปฏิบัติประพฤติวัด แล้วมันจะเกิดขึ้น มาทำมาบูชาได้และให้เราไปหลุดพ้น จากโอฆสงสารนี้ไปถึงนิพพานที่พระพุทธองค์ที่ไปรอท่าเราอยู่โน่น ดังนั้น ข้อความนี้เห็นสมควรอย่างใดอย่างใดขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน จง ลงคอมเมนต์มาให้เห็นใต้คลิป ที่แสดงมานี่ เป็นอย่างไร ขอให้คอมเมนต์มา ให้สมบูรณ์ชาแนลได้รับรู้ว่าจะได้ปฏิบัติประพฤติตามจะแก้ไขตาม ดังนั้น วันนี้ท่านทั้งหลายทุกคน เอฟ ซี ถ้าชอบติดใจในคลิปนี้ ขอให้ท่านทั้งหลาย จงกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดใจติดตามให้แก่สมบูรณ์ชาแนลมาด้วยนะโอกาสนี้ นี่ขอลาไปก่อนสวัสดี